สวัสดีค่ะ ดิฉัน Sumarlai โอไบรอัน ในสังคมที่เต็มไปด้วยเสียงดัง การแสดงออกอย่างชัดเจน และการวิ่งแข่งเพื่อเรียกร้องความสนใจจากผู้คนมากมาย เราอาจหลงลืมบางสิ่งที่ทรงพลังที่สุด ความเงียบและผู้ชายที่มีเสน่ห์แบบเงียบๆ กำลังเป็นที่สนใจอย่างลึกซึ้งในสายตาของผู้หญิงจำนวนมาก ไม่ใช่เพราะเขาเรียกร้องความสนใจ แต่เพราะเขาไม่ต้องการมันเลยต่างหาก และบทความนี้จะพาคุณไปรู้จักกับเสน่ห์แบบเงียบๆของผู้ชายที่ไม่จำเป็นต้องพูดมาก ไม่ต้องอวดความสามารถ ไม่ต้องโพสต์ทุกวัน แต่กลับมีบางอย่างที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าอยากรู้จักผู้ชายคนนี้ให้มากกว่านี้ ข้อหนึ่ง ความนิ่งที่มั่นคง เสน่ห์ของผู้ชายเงียบมักเริ่มจากความนิ่งที่แผ่ออกมา เขาไม่ใช่คนพูดเยอะ ไม่ใช่คนที่ต้องอยู่ในจุดสนใจ แต่กลับสร้างบรรยากาศสงบให้กับคนรอบๆตัวของเขา ผู้หญิงหลายคนรู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่ใกล้ผู้ชายแบบนี้ เพราะเขาไม่ทำให้รู้สึกว่าโลกหมุนเร็วหรือวุ่นวายเกินไป ความมั่นใจภายในจิตใจของเขาทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าฉันสามารถพึ่งเขาได้โดยไม่ต้องใช้คำพูดใดๆเลย ข้อสอง เขาฟังอย่างตั้งใจ ไม่ใช่แค่รอฟังเพื่อโต้ตอบ ผู้ชายเงียบๆไม่ได้แปลว่าไม่สนใจ เขามักจะเป็นคนที่ฟังอย่างลึกซึ้ง ตั้งใจ ไม่พูดแทรก ไม่ด่วนตัดสินใจ และไม่ชิงพื้นที่ในบทสนทนา ผู้หญิงรู้สึกได้เมื่อมีคนที่อยู่ตรงนี้กับฉันจริงๆ และผู้ชายที่มีเสน่ห์เงียบๆ มักจะสร้างพื้นที่ที่ปลอดภัยให้กับอีกฝ่าย ได้เล่าเรื่องราวที่แสดงความรู้สึกอย่างเปิดใจ นั่นคือสิ่งที่ลึกซึ้งกว่าคำชมใดๆ ข้อสาม ความอ่อนโยนที่ไม่ต้องแสดงออกจนโจ่งแจ้ง เสน่ห์เงียบๆ ไม่ใช่แค่ความนิ่งเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความอ่อนโยนที่ไม่จำเป็นต้องเห็นได้ชัด เขาอาจจะไม่ใช่คนที่บอกรักแบบออกเสียงบ่อยๆ แต่จะจดจำว่าวันไหนคุณเหนื่อยก็จะส่งข้อความทักมาแบบสั้นๆว่าถึงบ้านแล้วใช่ไหม หรือรู้ว่าคุณชอบกาแฟอะไร แล้วหยิบมาให้โดยไม่พูดคำหวานใดๆเลย นั่นก็คือภาษาของความรักในแบบของผู้ชายเงียบๆนั่นเองค่ะ ข้อสี่ ไม่ต้องโชว์ก็รู้ว่ามีของ ในขณะที่โลกออนไลน์เต็มไปด้วยภาพการโชว์ความสำเร็จ รูปรถหรู นาฬิกาแพง หรือโพสต์ความสามารถต่างๆ ผู้ชายที่มีเสน่ห์แบบเงียบๆ กลับไม่จำเป็นต้องโพสต์อะไรเลย เขาทำในสิ่งที่รัก พัฒนาตัวเอง และปล่อยให้ผลลัพธ์พูดแทน เขาอาจจะเก่งเรื่องดนตรี งานเขียน ธุรกิจ หรือแม้แต่เรื่องเล็กๆ อย่างการดูแลต้นไม้ แต่เขาไม่เคยต้องการคำชม ผู้หญิงหลายคนรู้สึกหลงใหลในพลังเงียบแบบนี้ เพราะมันเต็มไปด้วยของจริงมากกว่าเปลือกนอก ข้อ ห้า ความมั่นใจที่ไม่ได้อยู่บนเวที ผู้ชายที่มีเสน่ห์เงียบๆ มักไม่ต้องการการปรบมือจากคนอื่น แต่มีความมั่นใจในตัวเองโดยไม่ต้องพูด เขาไม่จำเป็นต้องชนะทุกการโต้วาที ไม่ต้องตอบกลับทุกคอมเมนต์ หรือไม่ต้องแข่งขันกับใครเลย เพราะเขารู้ว่าคุณค่าของตัวเองไม่ได้ขึ้นอยู่กับสายตาของใคร ความมั่นใจในแบบนี้นี่แหละที่ดึงดูดใจแบบไม่รู้ตัว ข้อ หก เขามีโลกของตัวเอง และชวนให้อยากเข้าไปสำรวจ ผู้ชายที่เงียบๆ มักมีความสนใจลึกซึ้งเฉพาะทาง เช่น ชอบอ่านหนังสือ ชอบฟังเพลงเก่าๆ ทำงานศิลปะ หรือมีงานอดิเรกเฉพาะอย่างที่เขาทำอยู่คนเดียวได้อย่างมีความสุข นั่นทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าเขาน่าสนใจจริงๆ เพราะเขาไม่ใช่คนที่ต้องการวิ่งตามกระแส เขาอยู่กับโลกของตัวเอง และทำให้คนรอบข้างอยากเข้ามาทำความรู้จักมากขึ้น ข้อ เจ็ด เขารู้จักการอยู่กับความเงียบอย่างไม่อึดอัด บางครั้งความเงียบในบทสนทนาอาจทำให้ใครหลายคนรู้สึกอึดอัด แต่ไม่ใช่สำหรับผู้ชายเงียบๆ เพราะเขารู้ว่าความเงียบไม่ใช่ช่องว่างที่ต้องรีบเติมคำพูด แต่คือช่วงเวลาที่ได้รู้สึก ได้ใคร่ครวญ และได้อยู่กับกันและกันโดยไม่ต้องพูดอะไรก็เข้าใจกันได้ และนั่นคือระดับของความเชื่อมโยงที่ลึกเกินกว่าคำว่าคุยถูกคอ ข้อ แปด เขาสม่ำเสมอและไม่เล่นเกมความรู้สึก หนึ่งในสิ่งที่ผู้หญิงมองหาในความสัมพันธ์ระยะยาวคือความแน่นอน และผู้ชายเงียบๆมักเป็นคนที่ไม่เล่นกับความรู้สึกของใคร เขาอาจไม่ได้หวือหวา ไม่ทำเซอร์ไพรส์ใหญ่โต แต่เขาจะอยู่ตรงนั้นอย่างสม่ำเสมอ ไม่พลุบพลุบโผล่โผล่และพร้อมจะให้คุณรู้ว่าเขาเลือกคุณ ด้วยการกระทำเล็กๆน้อยๆที่จริงใจนั่นเอง ข้อ เก้า เขาเป็นคนมีวินัยและเคารพเวลาของคนอื่น ผู้ชายที่เงียบแต่มีเสน่ห์มักจะมีวินัยในชีวิต เขาเคารพเวลาของตัวเอง และไม่ใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบหรือสุ่มเสี่ยง เขานัดแล้วต้องมา เขารับผิดชอบ เขาทำสิ่งที่พูด และเขาเข้าใจว่าเวลาของคุณก็มีค่าไม่ต่างกัน นั่นทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่า ฉันไม่ต้องลุ้นว่าเขาจริงจังหรือเปล่า เพราะทุกอย่างที่เขาทำบอกได้ชัดว่าเขาเป็นแบบไหน ข้อ สิบ เขาไม่กลัวการอยู่คนเดียว เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของผู้ชายเงียบๆ คือเขาอยู่ได้กับตัวเอง เขาไม่ต้องมีใครตลอดเวลา ไม่ต้องออกงานทุกอาทิตย์ หรือมีคนคุยหลายคนเพื่อเติมเต็มความว่างเปล่า เขามีความสุขกับความเงียบ ความสงบ และเวลาส่วนตัว นั่นทำให้เมื่อเขาเลือกใครเข้ามาในชีวิต แปลว่าเขาเลือกแล้ว ไม่ใช่แค่หาใครสักคนที่เข้ามาช่วยดับเหงา หรือเข้ามาเติมเต็มในชีวิตเขานั่นเอง สรุปง่ายๆก็คือ ความเงียบที่มีพลังและเสน่ห์ที่ไม่ต้องพยายาม ผู้ชายที่มีเสน่ห์แบบเงียบๆ ไม่ได้พยายามทำตัวให้น่าสนใจ ไม่ได้ออกแบบตัวเองให้ดูดีในสายตาของใคร แต่เขาคือคนที่ชัดเจนในตัวเอง ในแบบที่ไม่ต้องส่งเสียง และนั่นคือสิ่งที่ผู้หญิงหลายคนมองหาใครสักคนที่เงียบ แต่น่าเชื่อใจ สงบ แต่มั่นคง และไม่ต้องใช้คำพูดมากมาย ก็ทำให้ใจเต้นได้อย่างไม่รู้ตัว และถ้าหากคุณเป็นผู้ชายที่กำลังฟังบทความนี้อยู่ อย่าเพิ่งคิดว่าคุณธรรมดาเกินไป เพราะความธรรมดานี่แหละ คือสิ่งที่ไม่ธรรมดาในสายตาของใครบางคนเสมอ และถ้าหากบทความนี้ช่วยให้คุณมีกำลังใจมากขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อส่งต่อบทความให้กับคนรอบๆตัวของคุณ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับบทความดีๆ ที่จะช่วยให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีแรงบันดาลใจต่อไป เพราะคุณมีคุณค่า และคุณจะผ่านมันไปได้เสมอ สำหรับในวันนี้ ดิฉัน Sumarlai COB รอัน สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในบทความหน้านะคะ